แล้วตอนนี้ทุกคนกำลังทำอะไรอยู่กับชีวิตตัวเอง เรากำลังทำอะไรอยู่กับชีวิตของเรา เรากำลังขวนขวายแบบดิ้นรนเพื่อสิ่งสมมติให้คลื่นความถี่พลังงานชีวิตเราตก แล้วรู้ไหมนะไอ้พลังงานชีวิตเป็นสิ่งที่ติดตัวเรา ทุกภพทุกชาติเลย กว่าที่เราจะมาเรียนรู้กว่าที่เชอจะรู้ถึงตรงนี้เชอก็เกิดมาหลายภพหลายชาติ แต่อันนั้นมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญคือเราจะทำยังไงให้หลุดพ้นจากวัฏสงสาร ถ้าคลื่นความถี่เราไม่ผ่านเพดานของการเวียนว่ายตายเกิด คราวนี้เวลาเราหลงไหลไปกับสิ่งสมมติ และปัญหาของเราก็เหมือนกัน ทุกคนที่บอกว่าฉันมีปัญหาหรือแบบโหมันเหมือนกับเป็นคำสาปของชีวิต คุณมีปัญหาอยู่ที่คลื่นความถี่ที่ 75 คือเสียใจ ซึมเศร้าแบบหดหู่ฉันดีไม่พอ 20 50 แล้วตลอดชีวิตคุณพยายามทุกอย่างเลย ขวนขวายทุกอย่างเลย ฉันทำงานเสริมทำทุกวิถีทางจะเอาเปรียบคนฉันจะต้องเอารอด ฉันต้องรอดเดี๋ยวเขายึดบ้าน แต่คลื่นความถี่คุณยังอยู่ในความกลัว คุณจะไม่หลุดพ้นปัญหาแม้ว่ามันจะติดตัว คุณก็จะไม่หลุด คุณจะหลุดด้วยวิธีเดียวเลยค่ะ วิธีเดียวเลย คุณจะต้องปรับระดับคลื่นพลังงานชีวิต คือความรู้สึกของคุณ แล้วมันพูดง่าย แต่เราต้องปฏิ